พี่น้องเริ่มแล้วฤดูกาลบัดนี้
เริ่มบอกแล้วพอท่านได้เริ่ม
แม่นครับเริ่มฤดูกาลใหม่แล้วเด้พี่น้องบัดนี้ป้าดพ่อพ่อปีบ่ครับ
ปีจักได้ได้หรอขวบขวบ
บ่ตั้งแต่ผมบ่มาเนี่ย
โอ้ นี่แป๊ะแป๊ะหมดแล้ว
แป๊บปีมาแล้วพี่น้องเฮา
แป๊ะแล้ว ทั้งสองเบอร์ละ
นี่ครับผมแพรวาฟาร์มควายไทยนี่ จดเอาเด้อพี่น้องเบอร์นี่ เดี๋ยวให้เบิ้งเลยนี่ มาดูนะครับพี่น้องเฮาฟาร์มนี่ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้พี่น้องจดเอาให้ท่านเด้อนี่
มันเลี้ยงบ่ไหวมันเจียวหญ้าบ่ไหวเอาลูกความของแบ่งปันให้เพิ่นไปเลี้ยงซอย
มันเกี่ยวยัง ครับผม
เออ
นี่เหลียวเบิ่งไม่ไก่ไปเขาแก้วเหลี่ยมม่งม่งมาแต่ไก่พุ่นพี่น้องเฮาพุ่นป้าแต่ว่าควายตัวนี้มันหนาแบบบ่เคยพอเลยพี่น้องเฮาเนี่ยเบิ่งดูนี่ผมให้พี่น้องเบิ่งหนา
เออ งาม
หนาคือยังฝรั่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนาออกไปทางฝรั่งออกไปทางเกาหลีไปพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> เบิ่งขวัญสองทางสองดอกนี่เอี่ยวอยู่เนี่ยเป็นหางหงเลยนี่สองดอกเป็นแว่นตาเลยพี่น้อง
โคตร โอ้
ตาแป๋วนกเป็ดน้ำเอิกบักพร้าวเลือก ผูกโบสามอ่อง ได้วัดส่วนสูงเบิ่งจักเทียบ่พ่อ
ร้อยยี่สิบก็ได้วัดว่างั้นยี่สิบสองยี่สิบสองครับเอายี่สิบสองกับยี่สิบสามละอันนี้ก็เอายี่สิบสองไว้
ร้อยยี่สิบสองเนาะ ร้อยยี่สิบสองมีขวัญหาบแอก
ครับ
ทางนั้นมีบ่พ่อ
มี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 
สองดอกเนาะขวัญหาบแอกเนาะเนี่ยพี่น้องเฮาขวัญหาบแอกขวัญตกสวงเด้อพี่น้องเด้อ
สองดอก เออ
ให้เบิ่งให้ อันนี้ท้ายเพิ่นนะครับผมนี่ เออมีขวัญหาบแอกสองดอกครับพี่น้องเฮาเอานี้เป็นหยังพ่อนี่
แต่น้อยเขาเพิ่นมันหลุดออกมันหะเหล็ก
อ๋อ เอาบ่ใช่ปัญหาดอกพี่น้องให้เห็นเห็นกันนี่แหละแต่ว่าหนาออกไปทางเกาหลีพุ่นเด้พี่น้องนี่เนาะไปเกิดเพิ่นพ่อ
เออ งามนาหวานแม่นครับ
ผสมโตเนาะ
สมตัว
เจ้าทองดำสายเลือดทองตีนโตเด้อพี่น้องเด้อ พ่อพันธุ์ใหญ่อยู่ผู้เวียงเด้อพี่น้องเด้อบ้านสงเปื่อยผู้เวียงขอนแก่นนะครับผมผสมโตมากเนาะพ่อ
แม่น
ยี่สิบสามมกราคมหกห้า ปีนึงแล้ว
ปีหนึ่ง
ปีสองเดือนนะครับพี่น้องนี่เด้อพี่น้องแม่เพิ่นนี่ ออกอยู่กับเฮาเลยเนาะพ่อ
แม่นครับ
นี่แม่เพิ่นบอกใหญ่ๆนี่พี่น้องเฮานี่แม่นี่ประมาณร้อยสี่สิบครับ ร้อยสี่สิบสี่ แต่ว่าอันนี้อยู่ประมาณร้อยยี่สิบสองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หุ่นเรียบม่นดีดีครับพี่น้องเฮา ควายปีสองเดือนครับพี่น้องเฮา มันไปหาหยังนู้พ่อเนาะ
อืม
นี่มันไปหามันสิไปต่ำคอกที่พวกพี่น้องเฮาแต่ว่าควายโอ้ยมันหนาคือเกาหลีคือจมูกสันเป็นคมดีแต่พ่อ
ตำคอก หนางามหนางามหนาหวานงาม
จมูกดูสันเป็นคมเลยพี่น้องเฮายาวอัดลาดเลยดิควายเฮาก็สนเข้าดิพ่อ
ไป คนคว้างกับคว้างกับบ่บายเจ้า
สนเข้าได้เดือนกว่าพี่น้องเฮา
เออ
สวยเด้อพี่น้อง
ข้อตันเป็นกล้วยเถือกตันคือ
โอ้สายเลือดทองตีนโตครับพี่น้องเฮาหลานปู่ทองตีนโตเด้อพี่น้องเด้อนี่ผสมโตมานี่ทองดำ เท่าไหร่แล้วพ่อ
เปิดไปหาหมื่นหาครับ
คุยกันได้เนาะ
แม่นครับ
เปิดซื้อๆดอกพี่น้อง
เปิด
ก็คุยกันเนาะพ่อเนาะเพราะว่าควาย
กล้วยเกิดอยู่กับควากนี่ล่ะนี่
ควายเกิดอยู่กับเฮาอยู่กับคอกแม่เพิ่นนี่สูงร้อยสี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อเกิดอยู่กับคอกน้ำพ่อท่านี่เลยนะครับผมปานนี้แม่เพิ่นใส่หยังไว้ตอนนี้
แม่น ยังละ
จักเดือนแล้วพ่อ
บ่ได้จักเดือนหรอ
อืม
แปดเดือนบ่
เอาแปดเดือนก็สิออกแล้วบัดนี้ก็
เออ ประมาณนี้ล่ะ
ครับผมบัดนี้ก็นี่ก็มันก็ไหลเนาะพ่อบัดนี้ก็ทยอยแบ่งกันไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง
แม่เพิ่นติดใส่บิ๊กเบิร์ด
ใส่บิ๊กเบิร์ดไว้นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมมีบิ๊กเบิร์ดมาโชว์อีกพี่น้อง ห้าสิบห้าเนาะพ่อเนาะคุยกันได้เนาะ
แม่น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 
โอ้ลูกท้องดำหลานปู่ท้องตีนโตครับพี่น้องสวยๆเลยนาว่ามันเกาหลีครับ
ห้องดำ
คุยกันได้เนาะพ่อเนาะห้าสิบห้าเนาะ
ครับผม
เอาโอเคครับ
ลองคู่กันนะ
บิ๊กเบิร์ดตัวนี้ผมเห็นตั้งแต่มือออกครับ พี่น้องเฮา ผมเห็นตั้งแต่มือออกแล้วผมก็ลงคลิปสั้นให้พี่น้องเฮาเบิ่งหลายเที่ยอยู่เด้อพี่น้อง ลูกบิ๊กเบิร์ดแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่พ่อ
จี้ผ่า
ร้อยสี่สิบห้าเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบห้า แล้วพ่อนี่เป็นบิ๊กเบิร์ดแล้วก็ได้น้องแล้วพี่น้องผมมีคลิปสั้นให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าบิ๊กเบิร์ดตัวนี้พิเศษก็คือพญาควายพี่น้องเฮานั่นน่ะ บ่ตัวเด้ แต่กี้มันสิเป็นหมองตีของ คนหาซื้องัวซื้อควายแต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นเด้พี่น้อง พญาควายครับมันเป็นลักษณะเด่นเป็นลักษณะที่ฉีกออกไปถามว่าผิดบ่บ่ผิดครับพี่น้อง ควาย มีอาการครบสามสิบสองบ่ผิดครับพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่หางยาวเป็นพัวเลยนี่ ก็คือเกิดมาเมื่อแรกก็คือเป็น ผมเห็นให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าเป็นพญาควายนะครับพี่น้องคันมีหน้าผากจุงสีน้ำนี่ครบเลยแต่ว่าโตนี่
หางามเลย
หน้าอู้คู่เลยพี่น้องเข้าบุญหัว
เออ
ตาแป๋วนกเป็นน้ำข้นเขาควายใหญ่ครับพี่น้องเฮา งามแห้ง
พ่อตัดเป็นข้วยเถิกหรอ
ครับผม เดี๋ยวไกลๆว่าควายเถือกพุ่นแล้วพ่อนี่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นเอิกบักพร้าวเบิ่งขาเหย้าโอ้ยยังไปได้อีกพี่น้องเฮา
สีดอกเล่างาม
ขวัญสองทางเอกมงคลดอกหนึ่งผุนหัวโหนกหมอท่องขวัญหาบแอก หนึ่งดอกนะครับผมอันนี้ก็สนเข้าไม่คือกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นสนพร้อมกันเลยสามตัวสนพร้อมกันเลย
เออขวัญหักแอบซ้ายขวาเลยครับพี่น้องเฮา ขวัญหาบแอกซ้ายขวานี่เด้อพี่น้องใบเกิดเพิ่น บิ๊กเบิร์ดนะครับผมนี่ บิ๊กเบิร์ดนะครับผม สวยงามอีหลีให้ลูกงามอีหลีเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้ย่องเด้ พูดล่ะ สิบเก้าพฤศจิกายนหกสี่ พฤศจิกาหกห้า ปี ปีสี่เดือน
นั่น
ปีสี่เดือนครับพี่น้องเฮาพฤศจิกา ธันวามกรากุมภามีนาปีสี่เดือนครับพี่น้องเฮา
สูงร้อยยี่สิบหก
ก็คือนี่แหละพี่น้องเฮาร้อยยี่สิบหกเนาะพ่อเมื่อกี้วัดแล้วเด้อพี่น้องเฮาอยู่ประมาณร้อยยี่สิบหกเอาร้อยยี่สิบห้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นประกันไว้ร้อยยี่สิบห้า
เออร้อยยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อนี่สวยๆผมให้เบิ่งงามๆเลยนี่ลูกบิ๊กเบิร์ดนี่
ข้อตันจื้อ
พญาควายนี่เลี้ยวไม่ไก่ว่าควายเถือกพุ่นเลยนี่แต่ว่าบ่แม่นบัดควายแม่ครับพี่น้อง สวยงามโอ้ยมายืนดีแท้พ่อท่านี่แหม่ โอ้มักเขาเราแก่อยู่ดีพ่อพุ่นเหรอ เขาควายใหญ่เลยเด้อพี่น้องเฮา เอาเท่าไหร่พ่อ
เอาว่าเปิดได้หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าคุยกันได้เนาะ
ครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อพุ่นเป็นพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกสวยอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง พ่อบิ๊กเบิร์ดนี่ก็พ่อเงินอุทัยนะครับผมแม่สำลิดนะครับผมบิ๊กเบิร์ดกับลูกเงินอุทัย มันให้ลูกมานี่ก็คือพ่อแหละพี่น้อง ออกมาที่นี่สีทองเลยเนาะพ่อมือนั้นมาไทยนะครับผม ผู้น้องเพิ่นก็สีทองคือกันครับพี่น้องหกสิบห้าคุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ๋อปลดแล้วอยู่ดีแล้วปลดเสือกออกแล้วไปอาดลาดได้บัดนี้ หกสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อลูกบิ๊กเบิร์ดเด้อพญาควายครับเอาเอาผมบ่วัดควายพี่น้องเบิ้งดนแล้วนะครับ สองตัวแล้วหันกับวัดเด้อพี่น้องแต่ว่าผมบ่ได้ลงให้เบิ้งซื่อๆอ๋อผมให้พี่น้องเบิ้งคักๆนั่น อยู่ประมาณร้อยสามสิบหกเส้นสามสิบห้าสามสิบหกครับพี่น้องประมาณนี้เด้อ ตาผมเด้อพี่น้องระดับสายตาผมเด้อ คือว่าให้เบิ้งคร่าวๆแล้วนะครับเอ้ยกำไรเก่ามาหน้าหลังเลยพี่น้อง โอ้ยสวยงามแห้งพ่อ โค่นเขาควายใหญ่นะครับผม ป๊าดพ่อเบิ้งยังสิว่าควายเถือกพุ่นแล้วที่แรก พุ่นล่ะพี่น้องเฮา เบิ้งนี่ว่าควายเถือกพุ่นเด้นี่แต่ว่าบ่แม่นบัดควายแม่บัดนี่ <laughs> หางยาวเป็นพัวเลยนะครับพี่น้องโค่นเขาควายใหญ่วงเขา
จะค่อยลูกคอกหัว
ไหนตัวพ่อ พุ่นพี่น้องเฮาโค่นเขาควายใหญ่วงเขาขั้นซ้อนใหญ่สิเป็น สิเป็น สิเป็นขั้นสั่งพุ่นละพี่น้องเฮานี่มีขวัญสองทางเอกมงคลดอกหนึ่งเรื่องเอกเบื้องเบื้องหลังเล่าพี่น้องพุ่นละ โอ้เบื้องเล็บเบื้องกำไลขาเล่าพี่น้องพุ่นละ
ทั้งตรงดี
สวยงามแห้งข้ออ่องเอิกบักเผาผูกโบสามอ่องพุ่นละเหือน เดี๋ยวให้เบื้องไทยบัดนี้ พี่น้องเฮา สวยงามหางเง่าเป็นพัว นี่ใบเกิดเราเด้อพี่น้องป่ากล้วยหนองบัวลำพูครับ เอาว่ามันสิขึ้นแล้วติพ่อ
จังว่าคุยเถอะก็ดีอยู่อยู่ดีอยู่
เออ นี่เด้อพี่น้องเด้อป่ากล้วยเดี๋ยวเบิ่งก่อนเราเกิดมื้อใดนี่ มื้อใดพ่อ ออกมื้อใดนี่
นี่ใบมัน
สิบเก้า
สิบเก้า
มันเป็นใบบ่
สิบเก้าเลยสิบเก้ากุมภาหกสี่
อืมเดือนสองบ่แม่นหกสี่ดอก
สิบเก้ากุมภา
แม่นบ่
หกสี่ กุมภาหกห้า
มันได้ปีกว่า
กุมภาหกห้ามันสองปีแล้วเด้นี่
หกหกเออ เออเออ
เออนี่เขานี่ละ
เออแม่นอยู่
สองปีหนึ่งเดือนแล้วเด้ พอมันแม่นน่ะพี่น้องเฮาสองปีแล้วเพราะมันส่งสิขึ้นแม่พ่อ โอ้ตาผมนี่บ่พลาดเด้พ่อ นี่พี่น้องเฮานี่ก็ยังควายสิขึ้นนี่เด้นี่เห็นบ่นี่ เออ สองปีละประมาณสองปีเด้อพี่น้องเด้อ ได้ร้อยสามสิบหกเส้นร้อยสามสิบห้าสามสิบป้ามาเหือนดีแท้ เท่าใดครับพ่อเอาเท่าใดดิปลากล้วยนี่
ตัวเลยสิบสามหาพัน
สิบสามห้าพันแสนสามหมื่นห้าพันครับพี่น้องเฮาลูกปลากล้วยหนองบัวลำพูเอามาแจ้งๆพ่อเอามาเบิ่งคักๆนะโอ้ยออกมาที่แรกว่ามันควายเถือกครับพี่น้องเฮา บ่แม่นเด้อพี่น้องเฮาควายแม่เด้อพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ บ่เห็นดนแล้วแล้วควายงามแบบสีนะพี่น้องเฮาคันบ่มาคอกพ่อท่านี่บ่มาบ้านท้องหลังนี่บ่ค่อยเห็นเด้อพี่น้อง คันคอกพ่อท่านี่นี่โว้ยบ่ต้องห่วงครับคอกพ่อท่านี่คอกเสียเดียวคอกแม่ยงคอกเสียยุดนี่บ่ต้องห่วงครับพุ่นล่ะโอ้ยยืนแหมสุดยอดเลยพี่น้องเฮา แสนสามหมื่นห้าพันเนาะพ่อ ผมว่ามีอาการจักน้อยล่ะพี่น้องเฮาแต่ว่าหังบ่ทันได้นั่นอีหลีนะครับผมอาจสิมีอาการแบบ พ่อนี่แหมพ่อพ่อวินวินนี่แหมแต่ว่ายังบ่ทันได้อีหลีอาจจะรอไปอีกประมาณสี่สิบมื้อครับพี่น้อง คือยังส่งสิขึ้นนะพุ่นเบื้องไทยนะครับผมก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาผู้เบื้องเปลี่ยนก็เบื้องไปนะครับผม แสนสามหมื่นห้าพันคุยกันได้เนาะพ่อเนาะลูกปลากล้วยหนองบัวลำพูเนาะ เอาโอเคครับพี่น้องนี่เด้อใบเพิ่นครับ อันนี้บักตรวจใหญ่แท้ครับพี่น้องนี่ <laughs>
ที่ที่เห็นตั้งแต่ตอนมาข้าวกล้วยที่แรกนะเถิกกันนะ
ครับผม ตายหุ่นเต้นหน่อยๆ
แม่น
อาดใหญ่เหรอพี่น้องเฮาบัน โอ
ตัวร้อยเท่าไห้ร่
พ่อเพิ่นเป็นโตจังซี่บ่พ่อ
เขาวัดเบิ่งดู
วัดเบิ่งเบา ว่างหันร้อยสามสิบหกเด้อพี่น้องโตโตแม่นาง อันนี้ต้องสูงกว่าครับ
ร้อยสี่บ่ร้อยสาม
มาหันมาบันนั่น ประมาณร้อย
สี่สิบ
นั่นร้อยสี่สิบเส้นครับพี่น้องเฮานี่ร้อยสี่สิบเส้น
ร้อยสี่เอ็ดประกันไว้ร้อยสี่สิบแล้ว
เออร้อยสี่สิบแล้วพ่อ อันนี้ก็ลูกกล้วยเห็นบ่พ่อนี่
มีใบมีหลอดอยู่มันหาบ่เห็นมันหลายมันควายขายควายหลาย
<laughs> หลายกล้วยหลายเลยหาบ่เห็น
แม่นไปตั้งไหนแนวบ่
พ่อมันเป็นตัวของสี่บ่พ่อ
พอมันหนาเลยตื้นนี่กันจริงๆละ
ป้าดพี่น้องเฮาเบิ่งหัวด้วยมีขวัญสองทางเอกมงคลดอกหนึ่งโค่นเขาควายใหญ่ครับพี่น้องเฮา
มีมีสวน
พวงเขาขั้นสั่งขวัญค้อนซ้อนน่ะพี่น้อง
สวนทัดดอกไม้ก็มี
ใส่พ่อ ทั้งซ้ายทั้งซ้ายเนาะนั่นพี่น้องเฮามีขวัญทัดดอกไม้ทั้งซ้ายขวัญหาบเงินหาบทอง
อ่า ขามันขานี่เป็นว่าขา
ขวัญตกสวงพอดีครับ
ขาใหญ่ ขานี่หนาตึ๊บเลยขา
มีผู้สาวมาหาเพิ่นจักเที่ยไปพ่อ
บ่ได้ทับ
เตี้ย
บ่ได้ไหนเพิ่นทับ
ตัวนี้จักปีจักสองปีเท่าใดแล้วนี่ครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดนี่ครบสองปี
แม่นบ่ครับ
แม่นนี่เขียนไว้อยู่
อ๋อวันที่ยี่สิบแปดมีนาเนี่ย
แม่นครบสองปี
โอ้ มันก็ตัวใหญ่ตามสไตล์ตัวเถิกล่ะพี่น้องเฮาโอ้เนาะป๊าด
มันคือขา มิดปันชวนปันไทยเรียก
กำไรเก้าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าครับพี่น้องตามสไตล์ควายเถิกกันล่ะครับพี่น้องเฮาพุ่นล่ะเบื้องหน้ามันดูพุ่นล่ะพุ่นล่ะ พุ่นเบื้องหลังครับพี่น้อง โอ้นานๆพอที่เด้อพี่น้องเฮา พุ่นหางยาวเป็นพัวเลยนะครับ นี่ล่ะพี่น้องเฮาพอพันธุ์ผสมโตน้ำฟาร์มน้ำคอกครับเนี่ยเบื้องหางป๊าดแปะฮอดขี้ดิน เอาแชมพูสระดิพ่อ <laughs> โอ้หางยาวแห้งครับพี่น้อง
ปล่อยธรรมชาติเพิ่นห่างคนมันหลาย
บักหยังซื้อมันพ่อ
ฟังว่ากล้วยละ
โอ้บักกล้วย
กล้วยละมึงเรื่องบ่เรา
บักกล้วยคือพ่อมันนี่เนาะ อ้าพุ่นหางแหม่พี่น้องพุ่นล่ะ
เออบักใหญ่บ่
หางยาวเกือบฮอดขี้ดินแหม่ เท่าไหร่ครับพ่อ
เอาเปิดได้หกหมื่นห้า
เอา คือวางสั่นบัดนี้
บ้านไอ้พี่น้องไปคุ้มฝูงไป
คุ้มฝูงเนาะพ่อเนาะ
ของเอาบ่ไหวมันหลาย
เฮ้ยหกหมื่นห้าครับพี่น้องเฮา
เจ้าหญ้าบ่ไหว แม่น
พอพันคุ้มฝูง
แต่มัน ได้ปีหนึงมันว่าไงเขาไม่แสนหนึ่งบ่ขาย
ผสม โอ้ยบาดสิเอา
ปีไก่เนี่ย
สิเอาหกหมื่นห้าบัดนี้
แม่น เขาบ่ให้อยู่มันกินนมอยู่นั่นเขาบ่ให้สิบหนึ่งของบ่ขายเสียดายไหมวะ
<laughs> นั่นล่ะพี่น้องเฮาอันนี้คือคนเลี้ยงควายจริงๆเด้อพี่น้อง
เออ
คือตอนนั้นว่าเอาแต่ว่าบาดสิเอากันนี่ล่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดจังไดล่ะเนาะพ่อบาดสิเอากันนี่แต่ว่าจริงๆเอาแต่สิเอาแต่พุ่นแสนนึงมันก็น้อยโพด
แม่มันน้อย
ครับผม อันนี้มันใหญ่นี่พี่น้องใช้การได้แล้วเด้อนี่
ปีนึง เอาไปก็ไปใส่รถเลย
สองปีนี่ใช้การได้แล้วครับ
ว่า ของว่ามันน้อยอยู่
คือคนนี่แหละ
ของว่ามันน้อยหรือบ่ทันใส่
ครับ คนนี่สิบห้าปีก็ใช้ได้แล้วครับพี่น้องเฮาว่าแต่มีอันนั้นก็ซื้อใช้ได้แล้วนะครับผมงัวควายก็คือกันครับ แต่ว่าเฮาสิให้เพิ่นใส่บ่เท่านั้นนะครับผมแต่ว่า นี่ละนะครับผมหกหมื่นห้าไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงผสมโตพันหนึ่งยังได้เลยพี่น้องเฮาพุ่นล่ะ
ตัวได้อยู่
งามเลยนะครับพี่น้องเฮาพุ่นท้องมัน
ตอนพ่อทำทับอยู่มันน้อยก็เลยบ่อยากทับไปเพื่อจะมันกล้วยมันเอายากเห็นไหมนะทับมันเอายาก
โอ้สุดยอดเลยนะครับพี่น้องเฮา แต่ว่าลูกปลากล้วยแต่ว่าตอนมันมันมาอยู่น้ำพ่อแต่มันน้อยๆเนาะ
ได้สามหมื่น
ใบมันก็เลยบ่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้
แม่น
บ่เป็นหยังครับพี่น้องเบิ่งเอาท่าเอาทางมันนี่ล่ะเนี่ย
แม่น
พุ่นน่ะใหญ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อแล้วควายเพิ่งจะได้สองปี
แม่ก็ยังมีแม่ก็ร้อยสี่สิบสี่แม่
แม่เพิ่นน่ะ
แม่แม่เพิ่น
ครับผมมีแต่แม่บอกทั้งนั้นพี่น้องอยู่เนี่ย
เออมีแต่แม่ร้อยสี่สิบขึ้น
แต่นี่ไปหาเต็มควายห้าปีนี่
โอ้
สูงกว่านี้ครับพี่น้อง หกหมื่นห้าคุยกันได้เนาะพ่อเนาะปีเลยเด้
ครับ
บัดนี้มีสมาชิกไหมเนาะนั่น
ครับ
ลูกเงินอุทัยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเอาไว้นี่ละเบ้า มีสมาชิกไหมเป็นน้องของบิ๊กเบิร์ดตัวนั้นเด้อพี่น้องเงินอุทัยก็ เราก็อีกซุ่มหนึ่งก็ลูกอยู่ทงหน้าเนาะพ่อเนาะเออนี่พี่น้องเฮาก็
เอาไว้มันหลาย
เริ่มกลับมาแล้วพี่น้อง
เขาก็เลี้ยงซอยกัน
เริ่มกลับมาเริ่มนี่แล้วล่ะพี่น้องเฮาผมก็ติดงาน
แม่นึงกำลังได้สิบเดือนแล้วใกล้ออก
ผมก็ติดงานผมยอมรับเลยผมติดงานหลายนะพี่น้องเฮาก็บ่เป็นหยังนะครับ มีโอกาสก็กลับมาพ้อกันหยังคือเก่าล่ะพี่น้องเฮาเอาพิกัดอยู่ไสครับพ่อ
บ้านทองหลางครับ
บ้าน ครับผม บ้านทองหลางตำบลบ้านหว้า
ครับอำเภอเมืองขอนแก่นครับนี่แหละครับเบอร์กันนะครับเบอร์โทร
อำเภอเมือง นี่เด้อพี่น้องเนาะเบอร์โทร แพรวาฟาร์มควายไทยครับพี่น้องเฮานี่
ครับ สองเบอร์ละครับเบอร์โทร
เออโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องเฮา ด่วนๆกลับมาพ่อพ่อท่านี่เดี๋ยวจักหน่อยเสียเดียวก็สินำมา จักหน่อยแม่ยงก็สินำมาเสียยุทธก็สินำมาครับพี่น้อง
แล้วก็
แล้วกลับมาพ้อกันไหมเนาะพ่อเนาะเอามื้อนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ ครับ